คือก่อนมาเรียนความรู้จริงๆเนี่ยแทบไม่มีเลย <laughs> บอกตรงอาศัยแบบดวงบ้าง ฟุกบ้างโดนบ้างได้บ้างแต่ส่วนมากได้ได้ได้ก้อนใหญ่จริงแต่ก็เสียเล็กๆน้อยๆก็แทบก็จะหมดหมดคืนให้ตลาดหมดเหมือนกัน แต่พอมาเรียนกับครูเจเนี่ยรู้สึกเลยความรู้สึกตัวเองเลยว่าความรู้ตัวเองอะเยอะขึ้น เวลาใครพูดอะไรเมื่อก่อนก็จะตามเขาเขาพูดปุ๊บเราก็หวดเลยแล้วก็ดอยคัดไม่ทันมั่งทันมั่งไม่ทันมั่งก็ตามเรื่องโดนมั่งได้มั่งพอมาเรียนเนี่ยเรารู้เลยว่าเออเราไม่โดนหลอกละความรู้เราเยอะขึ้นพอเราไปดูจากกราฟที่คนอื่นเขาบอกเรามองดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยแบบรู้สึกร้อยล้านต้องได้มั่นใจ
ครับ ก็ไม่อยากรีวิวให้อะ
ไม่อยากรีวิวอะ
ก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจที่จะมาเรียนหรือว่าผมก็เรียนมาหลายที่ครับจริงๆก็แค่สองสองที่สามที่สองที่ครับที่ที่ก่อนหน้าที่ผมที่ผมอยากรู้คือแบบนี้คือผมก็ก็เทรดมามันก็ได้ตอนช่วงได้ก็จะได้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 แต่ว่าพอแบบตลาดมีปัญหาผมก็จะไม่ได้จะเสียคืนไปก็เลยถามว่ามันเป็นเพราะอะไรมาเรียนที่นี่ก็คือก็ดีตรงที่ว่าคือมันทำให้ผมเห็นเหลี่ยมอะไรที่มันแบบไม่เคยเห็นนะครับที่ครูเจนสอนอะไรเออเปลี่ยนหุ้นเวลาแบบมันจะขึ้นมันจะลงมันต้องอย่างนี้ก่อนคือเล็กๆน้อยๆเราจะคือว่าที่เขาสอนกันก็คือมันก็จะซื้อแบบแนวแนวเบรกแนวเบรกแบบแบบที่อื่นเขาสอนกันนะครับมันทางทีมมันทำให้แบบมันเป็นต้องทำอะไรไปแล้วมันก็เลยแบบเอาไปช้ามันก็มีปัญหาก็เลยว่าเออมาเรียนที่นี่ก็
ค่ะ
ก็ได้ตรงนี้เพิ่มครับ
ก่อนที่จะเข้ามาเรียนฮะก็ได้ติดตามในเพจของ AFTERCLAP TRADER มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังงงยังสงสัยอยู่ว่าเอ้าทำไมหุ้นที่คุณครูลงไว้ในเพจ มันแรงได้ทุกวันแรงได้ทุกตัวจริงๆอย่างที่คุณครูลงไว้ ถึงสงสัยเฮ้ยมันมันมีอะไรเหรอที่สามารถบ่งบอกได้รู้ว่าหุ้นตัวนั้นมันจะแรงหรือไม่แรง ก็เลยเออยังแม่ไม่ได้แล้วต้องเข้ามาเรียนแล้วว่าเออมันตัวนั้นเราจะได้รู้ว่าหุ้นตัวนั้นน่ะมันแรงไม่แรงเพราะอะไร เออพอมาเรียนรู้ผมว่าเฮ้ยมันจริงๆนะมันมันสามารถมันมีวิธีการเทคนิคที่สามารถบอกได้จริงๆว่าหุ้นตัวนั้นน่ะจะแรงหรือไม่แรงแล้วแรงเพราะอะไร เออมันมีวิธีการที่จะดูได้จริงๆผมก็ยังทึ่งอยู่ในในเทคนิควิชานี้นะฮะก็เลยอยากจะขอบคุณครูเจมากครับที่ได้เผยแพร่เทคนิคนี้วิชานี้ให้กับลูกศิษย์ด้วยฮะขอบคุณครับ